สวัสดีค่ะ สามสูตรสำเร็จของคนที่ประสบผลสำเร็จเขาคิดกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ การคิดบวกค่ะ ทุกอย่างในโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมมีสองด้านเสมอนะคะ อ่า เหมือนกับเหรียญนะคะ มีสองด้านเสมอเนาะ ให้เรารีบมองหาในสิ่งในด้านดีๆของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า ให้เรามองหาว่ามันดียังไงมันเกิดขึ้นแล้วมันดียังไงสำหรับเรานะคะ อย่าไปมองในด้านลบนะคะ ให้มองแต่ด้านดีๆไว้เนาะ ส่วนข้อสองก็คือสำนึกรู้คุณค่ะ สำนึกรู้คุณในที่นี้ก็คือให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วดีเสมอค่ะ อย่างเช่นขอบคุณข้าวทุกเม็ดที่ทำให้เราอิ่มท้อง ขอบคุณที่นอนนุ่มๆที่ทำให้เราได้นอนหลับสบาย ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้เราเกิดมา ให้สำนึกรู้คุณ ให้ อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณหัวใจ ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็งที่ทำให้เราผ่านทุกสถานการณ์เข้ามาได้ ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ ขอบคุณร่างกายที่ทำให้เรายืนหยัดมาได้ทุกวันนี้ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณค่ะ ส่วนข้อสามก็คือการ อ่า ยินดี ยินดีกับความสำเร็จของทุกๆคนที่เกิดขึ้นค่ะ ยินดีเสมือนกับว่าเราเป็นคนสำเร็จตรงนั้นเอง ให้ยินดีจากใจจริง ยินดีจาก อ่า จิตใต้สำนึกของเราว่ายินดีด้วยนะ ยินดีนะ สมมุตินะคะ อย่างเพื่อนออกรถใหม่ ราคาหลายล้านเลย ให้เรารีบยินดีเลยค่ะ ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะ เสมือนกับว่ารถคันนั้นเป็นรถของเราแล้ว อันนี้รถของฉัน เหมือนกับเพื่อนซื้อบ้าน ก็ให้เรายินดีร่วมกับเพื่อนด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะ เหมือนกับว่าบ้านหลังนั้นเป็นของเราแล้ว ให้อมยินดีไปกับเขาแบบจริงใจจากใจ อืม มัน มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจี๊ยบจริงๆอะนะคะ ก็คือ อ่า อ่า มีเพื่อนที่เขาสำเร็จแล้ว มีเพื่อนที่เขา อ่า ประสบ ประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วเขา เราก็ไปร่วมยินดีกับเขา แล้วก็เราก็คิดว่านั่นแหละ ในอนาคตมันคือบ้านของเรา มันคือรถของเรา แล้วไม่กี่ปีหลังจากนั้นมา เจี๊ยบก็ได้ทุกอย่างตามที่ ที่เพื่อนคนนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็มองกลับกันกับเพื่อนที่ขี้ฉานะคะ เขาก็ เขาก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ จึงนี้ก็เลยมันทำให้เจี๊ยบคิดว่าการร่วมยินดี การร่วมสรรเสริญกับคนที่เขาประสบผลสำเร็จ มันเป็นสิ่งที่ดีย้อนกลับมาหาตัวเรานะคะ ลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตของแต่ละคนดูนะคะ ถ้าคิดว่าดีก็แชร์ออกไปนะคะ โค้ชเจี๊ยบ Chanatda ผู้ปรึกษาธุรกิจออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ